กินอีกแล้ว <laughs> วันนี้ไม่มีหนังเป็ดทอดกรอบบะหมี่แห้งกินเป็นบะหมี่แห้ง นะให้ท่านผู้ชมดู อืม บะหมี่แห้งบะหมี่แห้งเป็ด มื้อกลางวันมื้อกลางวัน มื้อเช้ากินไปแล้วไง มื้อเช้ากินไปสี่ถุง อืม กล่องสุ่มรอเรือห้าร้อย กล่องสุ่มรอเรือห้าร้อยรอเรือห้าร้อย นิ้ว มันแตก หนังอ่ะหนังมันแตกออกมาเจ็บ ก็เลยเอาเซนโทพาแปะไม่ให้มันเจ็บ ศาลรัฐธรรมนูญ ตอนบ่ายจะแถลงข่าว เขาประชุมทุกวันพุธ นี่สื่อมวลชนเต็มเลย รอที่ศาลรัฐธรรมนูญแถลงข่าว กล่องสุ่มนะรอเรือห้าร้อยรอเรือห้าร้อย รอเรือห้าร้อย เนี่ย ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสองแปดศูนย์ชื่อบัญชีลีน่าจังจันจาโอและกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์นะคะ แอดลีน่าดักแกงนี่ไลน์ คิว อาร์ โค้ดแคปหน้าจอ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 จ้า กล่องสุ่มรอเรือห้าร้อยกล่องละห้าร้อยบาทของเกือบพันนะคะของเกือบพันคุ้มค่ะลุ้นเงินสองล้าน รอเรือห้าร้อยรอเรือห้าร้อย รีบสั่งเลยนะจ๊ะ กินกับ ผักกาดหอมนี่ ห่อไปอย่างนี้เลยคุณผู้ชม ห่อผักกาดหอมแบบนี้นะเนี่ย คือเอาคนมันเป็นรอย ไอ้สุกัญญา อีดอกทองช้างลาดเย็ด อีขอทานออนไลน์อีเหี้ย เราของฟรีตลอดดอกทอง หน้าด้าน เขาทำมาขาย กูไม่ได้เศรษฐีมานั่งแจกมึงดอกทอง อ่ะแดกนี่ไปก่อนอิสุกัญญาอ้าปาก อ่ะอ้าปากแดกทิพย์ไปก่อน ประยุทธ์ไม่ยอมออก เขาบอกเขาออกถ้าศาลสั่งมาเขาออกเขาพูดนี่เขารอศาลสั่ง เขาบอกถ้าศาลสั่งเขายินดีทำตามกฎหมายเขาเขาให้โฆษกออกมาแถลงแล้วรอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ พวกพ่อ วันนี้เขาเขานัดให้ใส่ชุดดำกันไง ทำเป็นชุดดำ ทำเป็นชุดดำ ฝนไม่ตก มีคนถามบอกแม่สบู่สามก้อนไรไปซื้อที่ร้านแคนนาบิดเลย มาซื้อเองเขาให้สามก้อนร้อยมาซื้อเองไม่มีการส่ง ร้านแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาเปิดสิบโมงเช้าถึงห้าทุ่มทุกวัน มาซื้อเลย ไม่มีเงินก็ไม่ต้องใช้ ให้คนมีเงินเขาใช้ อย่าดัดจริต คุณคอฟฟี่สวัสดีค่ะ จมูกไม่เอาไม่ทำแล้ว อันตรายเดี๋ยวตาย จะตาย กลัวตาม จิรพงศ์ไอ้สัตว์พ่อมึงตายควยเย็บแม่เหี้ยขอตานออนไลน์ ไม่ได้แจกทำมาขายพ่อมึงตาย ใส่หัวไป พวกหน้าด้าน ซื้อกล่องสุ่มเนี่ยกล่องละห้าร้อย เราเรือห้าร้อยได้ของเกือบพัน ลุ้นเงินสองล้าน โอนเงินมาเลย เราเรือห้าร้อย ส่งสลิปไปโอนเงินชื่อที่อยู่มา ลุ้นเงินสองล้าน คุ้มของเกือบพัน เราเรือห้าร้อย รอเรือห้าร้อยรอเรือห้าร้อยรอเรือห้าร้อย บุญศาลรัฐธรรมนูญอ่ะ มันบอกมันจะแถลงข่าวศาลรัฐธรรมนูญ ม็อบออกมาน้อย บ๊อบออกมานิดเดียวเอง ม็อบไม่เยอะเมื่อคืนนิดเดียว จิรพงษ์ใส่หัวไปไอ้สัตว์ ซื้อพันก้อนก็ไม่ขายคนอย่างมึงไอ้เหี้ย กูไม่ค้าขายกับคนเหี้ยอย่างมึงค่ะ ใส่หัวไปไอ้สัตว์จิรพงษ์ ปลดล็อกลงได้แล้วแต่ไม่ลงเดี๋ยวหมดตัว แก่แล้วหกสิบสามนะเมื่อวานนึง จะเป็นอัมพาตหลังเอี้ยวไม่ได้ก้มไม่ได้ ตรงนี้จะเป็นอัมพาตอย่างเงี้ย แต่วันนี้ไม่เป็นเมื่อวานเป็นทั้งวันเลยทรมาน แก่แล้วรอวันตายอย่างเดียว ลุงก็รอ คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ นายกเป็นไม่ได้แต่เขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม เขายังเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอยู่ ทนายนกเขาบอกว่าจะไม่ให้ประยุทธ์มาทำเนียบเขามีสิทธิ์มา พอรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเขาไม่ผิดไง ผิดแค่เป็นนายกไม่ได้ เพราะงั้นเขายังมาได้อยู่ นิติธรล้ำเหลือไง อืมรัตดาสวัสดีจ้ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวคุณผู้ชมว่ากินอะไร กินแต่เส้นเป็ดไม่ได้กิน ผักเอาหมดไปถุงนึงแล้ว เผ็ด กินแต่เส้นเส้นมันอร่อยไง เส้นมันเหนียวแล้วกรอบ เดือนหน้าวันเกิดเดือนหน้าค่อยอวยพร ไม่ให้อวยพรล่วงหน้าอะไร เผ็ดเผ็ดมากคุณผู้ชมแต่เป็ดอร่อยมากเพราะมันยังไม่ ยังสดอยู่ไงคุณผู้ชม เนี่ยเป็ดอร่อยมากเป็ดน่องเป็ดใหญ่ๆน่องอันใหญ่ๆ เดี๋ยวเป็ดวนิดาอยู่ตรงข้ามอินทาน ใส่แล้วใส่พริกเยอะแล้ว กินน้ำแบบล้างปาก